ลายสวยแปลกตาที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ เรียกลายบัวไหลจากจังหวัดสุโขทัยครูรินสวัสดีค่ะ วันนี้นำเสนอซิ่นทำมือของจังหวัดสุโขทัยนะคะ ผืนที่ท่านเห็นใช้เวลาทอสองเดือนค่ะ ลักษณะของซิ่นนะคะ เป็นองค์ประกอบของจังหวัดสุโขทัยค่ะ ซึ่งเราเรียกชื่อตามหัวใจของผ้าที่อยู่บริเวณกลางดอกนะคะ กลางกลางผืนผ้าที่เป็นรูปตัดค่ะ ลักษณะผ้าแบบนี้เรียกลายบัวไหลค่ะ สีครีมโอวัลตินค่ะ ซึ่งสีนี้ไม่ค่อยมีให้เราเห็นมากนักนะคะ เป็นผ้าฝ้ายค่ะ สุโขทัยเรียกซิ่นเกียะนะคะ ลักษณะของซิ่นเกียะคือเป็นผ้าสามคนทอหนึ่งคนเย็บนะคะ มีการทอหัวด้วยผ้าฝ้ายค่ะ ทอตัวใช้เวลาหนึ่งเดือน และทอเชิงใช้เวลาหนึ่งเดือนจากนั้นนำมาเย็บรวมกันเป็นซิ่นแบบนี้ค่ะ ทอสองเดือนแต่สวยนาน ยี่สิบ ปีเนื้อผ้าดีสีไม่ตกนะคะ ใช้ขนเม่นในการจกลาย การจกคือลักษณะเหมือนการปักมือนั่นเองนะคะ ใช้ด้ายสีหยอดลงไปบนด้ายยืนที่ว่างเปล่า เพราะฉะนั้นคนทอต้องจดจำลวดลายทั้งหมดให้ได้ค่ะ นี่คือเสน่ห์ของพระผ้าซิ่นเกี๊ยะจังหวัดสุโขทัยค่ะ ครูรินพยายามถ่ายหลายๆมุมให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะคะ องค์ประกอบของซิ่นผืนนี้นะคะ มีนกคาบค่ะ อ่า บริเวณเชิงนะคะ มีนกคาบค่ะ มีดอกหมี่นะคะ มีฟันปลา มีลูกแก้ว แล้วก็มีกลางดอกที่เรียกว่าบัวไหลนะคะ ไล่มาจบที่สร้อยสา ซึ่งฝีมือเนียบๆค่ะ เนื้อผ้าหนักๆงานดีๆค่ะ สวยโดยไม่ต้องบุผ้ากาวอย่างได้นะคะ ผืนนี้ราคา เจ็ดพัน บาทนะคะ มีผืนเดียวแบบเดียวเท่านั้น เป็นงานทำมือแท้นะคะ ทำไมถึงเรียกงานทำมืองานแบบนี้ กว่าจะได้ผ้ามาแต่ละผืนเป็นความงามบนความเพียรค่ะ ยากกว่าการทอค่ะ มีการพุ่งด้ายผสานการปักลายผ้า ซึ่งคุณสามารถย้อนดูคลิปต่างๆที่ครูรินเคยลงไว้ได้นะคะ ลักษณะการทอผ้าซิ่นตีนจกเป็นงานอัตลักษณ์แท้จากจังหวัดสุโขทัยค่ะ สนใจทักถามไทยเข้ามาได้เลยนะคะ รับประกันว่าคุณได้ซิ่นดีๆคัดสรรโดยคนท้องถิ่นอย่างแน่นอนและราคายุติธรรมค่ะ ครูรินมีหลายหลากหลายช่องทางนะคะ ให้คุณเลือกติดตามไม่ว่าจะเป็นหมายเลขโทรศัพท์ค่ะ สามารถใช้หมายเลขโทรศัพท์เพิ่มเพื่อนทางไลน์ได้นะคะ หรือ เฟซบุ๊ก ค่ะ เพจผ้าทอภาคเหนือ by ครูรินค่ะ มีภาพนิ่งให้คุณชมทุกวันค่ะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจทางช่อง YouTube ด้วยนะคะ มีภาพเคลื่อนไหว มีภาพใหม่ๆให้คุณได้ชมทุกวันเช่นเดียวกันค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามสอบถามและอุดหนุนเสมอมาค่ะ มีอะไรนะคะอยากสอบถามสอบได้ครูรินสอบถามได้ทิ้งหมายเลขโทรศัพท์ไว้ได้ทิ้งข้อความไว้ได้ค่ะหากครูรินมีเวลาว่าง ครูรินจะรีบตอบกลับโดยเร็วที่สุดนะคะฝากผ้าผืนนี้ไว้ด้วยค่ะเรียกซิ่นเกี๊ยะลายบัวไหลจากจังหวัดสุโขทัยราคา เจ็ดพัน บาทสวัสดีค่ะ